คลิปนี้ถ่ายไว้เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือ ห้าโมงครึ่ง วันนี้ฝนตกทั้งวันทำให้น้ำตก Yataa Spa & Resort แห่งที่สองนี้ สวยงามมากมากเลย ขอส่งคลิปนี้ให้กับเพื่อนฝูงทุกคน ได้ชม ได้ดูความสวยงามของน้ำตก Yataa Spa & Resort สอง ที่ตั้งอยู่บ้านคลองขุด ตำบลไม้รูด อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราดนะครับ เชิญนะครับทุกท่านมาพัก ที่ยาตาหนึ่งมานอนกินนอนที่ยาตาหนึ่งที่อำเภอคลองใหญ่ แล้วมาเล่นน้ำตกที่ Yataa Spa & Resort สอง ที่บ้านคลองขุดแห่งนี้ ตั้งอยู่ที่หลักกิโลเมตรที่หกสิบห้าถึงหกสิบหก ถนนสายสามหนึ่งแปดตราดคลองใหญ่ ซึ่งห่างจาก Yataa Spa & Resort หนึ่ง หกกิโลเมตรเท่านั้น ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านได้มาพักผ่อน มานอนพักที่ Yataa Spa & Resort หนึ่งแล้วมาเล่นน้ำตกที่ยาตาสปา รีสอร์ท แห่งที่สองนี้ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่าน เชิญติดต่อได้นะครับ ศูนย์ สาม เก้า ห้า แปด หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สี่ สี่ เก้า นะครับ หรือเข้าเว็บไซต์ดูยาตาสปา รีสอร์ท มีนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ถ่ายไว้และจะส่งให้เพื่อนๆ ทุกๆคนดู ขอเรียนเชิญนะครับ หรือติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ เจ็ด แปด แปด สอง หนึ่ง นะครับ ถ้าใครสนใจน้ำตกแห่งนี้ โทรติดต่อโดยตรงเลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ เจ็ด แปด แปด สอง หนึ่ง นะครับ